เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Don't cheeky me รักนี้ยียวนกวนส้นตีนโดยคุณนักเขียน Sameejaejung ตอนที่ 20 นะครับ ทุกคน ตอนนี้มันก็ แน่นอนว่าตอนล่าสุดมันก็กินเหล้าเมาไม้กันใช่ปะตอนนี้แค่ NC ไง <laughs> แสดงว่าเซนต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ <laughs> ต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างทำให้เป็น NC ในตอนนี้นะครับยังไงก็ วัตนาเบ้ก็ขอ save ตัวเองเหมือนเดิมนะครับก็คือข้ามนะทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะช็อตไหนที่มันเกินเบอร์ไปนิดนึงอะไรเงี้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ กวนตีนครั้งที่ 20 มอมเหล้าว่าที่เมีย ตอนนี้ไอ้เซนมันใกล้จะเมาเต็มที่แล้ว ปกติมันไม่ใช่คนที่จะเมาเวลากินเหล้าได้ง่ายๆเพราะว่ามันคอทองแดงพอตัว กินเหล้าแทนน้ำเลยก็ยังได้แต่ที่จู่ๆมันเมาเร็วแบบนี้ทั้งที่เวลาผ่านไปแค่ 20 นาที ก็เพราะฝีมือการชงเหล้าแบบขั้นเทพจากอ้อแอ้นั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อวันพฤหัสตอนเย็นๆวันนั้นไอ้เซนมีเรียนแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องอ้างเรื่องแขนเพื่ออู้นอนที่ห้องอยู่แล้ว พวกเพื่อนในกลุ่มของมันก็เลยสบโอกาสเรียกผมไปคุยที่โต๊ะประจำหน้าตึกคณะ ซึ่งพอผมไปถึงก็เห็นว่าพวกมันทำหน้าตาเคร่งเครียดสุดๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย พวกมึงเรียกกูมามีธุระอะไรหรือเปล่า หลังจากที่ผมถามไปพวกมันเลยมองหน้ากันไปมาก่อนที่ไอเปียวจะเป็นคนเปิดปากพูดขึ้นมา ที่พวกกูเรียกมึงมาก็เพราะว่าจะคุยเรื่องของไอเซนนั่นแหละ เรื่องไอเซน คือ กูก็ไม่อยากพูดอ้อมไปอ้อมมานะ เอาเป็นว่ากูเข้าประเด็นเลยแล้วกัน มึงชอบไอเซนใช่ไหม ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดที่โรงพยาบาลวันนั้น พวกมันก็น่าจะรู้คำตอบดีอยู่แล้ว แต่ที่มาถามผมตรงๆแบบนี้ก็คงเพราะว่าต้องการความชัดเจนนั่นแหละ กูชอบไอเซน ผมตอบออกไปอย่างหนักแน่นซึ่งผมก็คิดว่าพวกมันคงต้องการได้ยินคำตอบแบบนี้แต่ดูท่าว่ามันจะไม่ใช่ เพราะพวกมันกลับทำหน้าเครียดลงไปยิ่งกว่าเดิมซะอีก กูขอพูดตรงๆเลยนะเว้ย ถ้าไอเซนมันเป็นผู้หญิงพวกกูจะไม่ว่าอะไรเลยแต่นี่มันเป็นผู้ชายเหมือนกับมึงเพราะงั้นพวกมึงรักกันไม่ได้ที่สำคัญไอเซนมันก็ไม่ได้ชอบผู้ชายด้วย กูเลยอยากเตือนมึงด้วยความหวังดีตัดใจซะตั้งแต่ตอนนี้ ก่อนที่มึงจะถลำลึกเกินไปจนห้ามไม่ได้ สิ่งที่ไอเปียวพูดทำให้ผมถึงกับสตันไปเลยทันที ผมมองหน้ามันด้วยสายตาไม่เข้าใจ ก่อนที่จะหันไปมองคนอื่นๆซึ่งก็พบว่าพวกนั้นก็เห็นพ้องกับไอเปียวด้วยเช่นกัน นี่พวกมึงเป็นอะไรกันหมดเนี่ย ก่อนหน้านี้พวกมึงเชียร์ให้กูจีบไอเซนอยู่เลย แล้วทำไมจู่ๆถึงได้มาพูดแบบนี้กับกู ถ้าพวกมึงกำลังล้อกูเล่นก็พอได้แล้วนะ กูไม่ตลกด้วยนะเว้ย แล้วมึงเห็นว่าหน้าพวกกูล้อเล่นปะล่ะ ไอเปียวพูดด้วยใบหน้านิ่งๆก่อนที่จะเปิดปากพูดต่อ ที่ตอนแรกพวกกูเชียร์ก็แค่ชงขำๆ เพราะรู้อยู่แล้วว่าไอ้เซนกับมึงมันแมนทั้งแท่ง แต่ใครจะไปรู้แล้วว่ามึงจะเกิดคิดชอบไอ้เซนขึ้นมาจริงๆ แล้วก่อนที่มึงจะเทใจให้ไอ้เซนมากไปกว่านี้ พวกกูเลยจะขอร้องให้มึงหยุด ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาเจอกับไอ้เซนอีก ตอนนี้ผมได้แต่กำหมัดแน่นและจ้องไปที่หน้าของไอ้เปียวด้วยความมึนงง สับสน และไม่พอใจ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าการที่ผมชอบไอ้เซนมันผิดอะไรนักหนา แล้วพวกมันมีสิทธิ์อะไรถึงได้มาสั่งให้ผมหยุด แน่นอนว่าคนอย่างผมไม่มีทางยอมทำตามอยู่แล้ว ยังไงก็ไม่มีทาง มึงฟังกูนะไอ้เปียว พวกมึงทุกคนก็ด้วย ถึงมึงจะเอามีดมาจ่อที่คอตอนนี้ ก็สั่งให้กูหยุดชอบไอ้เซนไม่ได้ แล้วต่อให้จะถูกขัดขวางหรือกีดกันเท่าไหร่กูก็ไม่สนใจ ถ้าพวกมึงคิดว่าจะห้ามกูได้ก็ลองดู ผมจ้องไปที่หน้าของเพื่อนในกลุ่มไอ้เซนเรียงตัว ถ้าใครคิดจะขวางแล้วก็ ผมพร้อมบวกเต็มที่แน่ ก็ได้ ถ้ามึงตั้งใจจะไฟกับพวกกูขนาดนี้ ไอ้เปียวพูดขึ้นก็จะหันไปมองเพื่อนในกลุ่ม แล้วส่งสัญญาณให้ลุกพรึบขึ้นมายืนล้อมเอาไว้ ผมจึงได้ยกมือขึ้นเตรียมจะตั้งการ์ดป้องกัน แต่แล้ว เซอร์ไพรส์ พวกมันตะโกนขึ้นมาพร้อมกันก่อนจะยิ้มอย่างน่าชื่นตาบาน นั่นแหละผมถึงได้รู้ตัวว่าโดนไอ้พวกแก๊งนี้เกรียนนี่ เล่นเข้าให้แล้ว นี่พวกมึงคิดจะลองใจกูเหรอ ผมกอดอกแล้วมองหน้าพวกมันแต่ละคน ถูกต้องนะครับ คือแบบพวกกูก็อยากรู้ไงว่ามึงคิดจริงจังกับไอ้เซนแค่ไหนอะพอได้ยินแบบนี้พวกกูก็สบายใจแล้วล่ะเพื่อน ไอ้เปียวยิ้มกว้างแล้วเดินเข้ามากอดคอผม ก่อนที่อ้อแอจะเดินมาอยู่ตรงหน้าและพูดขึ้นต่อ
ยินดีต้อนรับสู่วงการสีม่วงอย่างเต็มตัวนะฮะท่านไป มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาอ้อเอได้ตลอดเลยนะฮะอ้อเอยินดีช่วยเต็มที่เลยค่ะ
พูดจบอ้อแอก็ส่งจูบมาให้ แถมยังขยิบตาให้อีก และเพื่อเป็นการไถ่โทษที่เอามึงแรงไปหน่อย พวกกูก็เลยมีของขวัญชิ้นหนึ่งอยากจะมอบให้ ไอ้บวยพูดขึ้นก่อนจะหันหน้าไปสยายยิ้มอย่างมีเล่ห์ในกับเพื่อนในกลุ่ม ของขวัญเหรอ ผมชักสังหรณ์ใจแปลกๆ ก็ร่างกายของไอ้เซนยังไงล่ะ <laughs> และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำไมพวกผมถึงได้พากันมอมเหล้าไอ้เซนแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นคนที่พอเมาทีไรก็จะหื่นขึ้นคล่อมและปล้ำคนข้างๆทันที เพื่อนในกลุ่มของมันจึงจะใช้ข้อดี ข้อนี้ของมันให้เป็นประโยชน์นะเพราะเห็นว่าผมจีบเท่าไหร่อ๋อยังไงก็ไม่สำเร็จสักที เลยกะให้รวบหัวรวบหางมันจับมันทำเมียซะเลย อ้อแอฝากบอกบ๊วยให้หน่อยว่าแก้วนี้ขอแรงๆเลยนะ ผมกระซิบอ้อแอที่นั่งอยู่ข้างๆ มันจึงได้ขยิบตาให้ก่อนจะกระซิบบอกคำสั่งของผมกับไอ้บ๊วยอีกที แต่ว่าไอ้เซนมันก็ดันหูดีได้ยินขึ้นมาซะก่อน เฮ้ย มึงคุยอะไรกับอ้อแอวะ ไอ้เซนถามผมตาขวาง ฟังจากน้ำเสียงแล้วคิดว่าไม่เกินแก้วนี้มันต้องเมาชัวร์ๆกูบอกว่าให้มันชงเหล้าเร็วๆหน่อยเดี๋ยวกูก็แข่งแพ้มึงกันพอดี พอผมพูดจบไอ้เซนก็ทำเสียงขึ้นจมูก แล้วยิ้มให้ผมอย่างเย้ยหยัน ไม่เดี๋ยวละนะ อีกแค่ไม่กี่นาทีมึงจะตามกูทันได้ยังไง กูชนะใสๆอยู่แล้ว ไก่อ่อนอย่างมึงอย่าคิดจะมาเทียบฉันนะ <laughs> ไอ้เซนหัวเราะร่า เออ เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูจะเป็นไก่อ่อนอย่างที่มึงว่าหรือเปล่า ผมยิ้มที่มุมปาก แล้วก็เป็นเวลาพอดีที่ไอ้บุ้ยส่งแก้วเหล้าที่มันชงแบบเข้มข้นส่งให้ไอ้เซน ซึ่งมันก็ได้ใช้สายตาเพ่งมองอย่างติดสงสัย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายและยกแก้วเหล้าในมือขึ้นดื่มรวดเดียว ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในห้องต่างก็จ้องไปที่ไอ้เซนเป็นสายตาเดียวด้วยความรุ้นระทึก ยิ่งผมนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะเตรียมใจพร้อมรอให้ไอ้เซนมันขึ้นคร่อมอย่างเต็มที่แล้ว จนกระทั่งไอ้เซนที่ดื่มเหล้าอึกสุดท้ายลงคอไป มันก็วางแก้วลงบนพื้น ก่อนที่จะนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นสักพักแล้ว เปียวจ๋า ไอ้เซนที่ตาเยิ้มพูดขึ้นเสียงหวาน พร้อมกับโดดไปขึ้นคร่อมไอ้เปียวที่อยู่ข้างซ้าย ส่วนผมน่ะอยู่ข้างขวา ก่อนจะแลบลิ้นเลียริมฝีปากช้าๆราวกับหมาป่าเตรียมจะตะครุบเหยื่ออันโอชะ วันนี้เปียวน่ารักที่สุดเลย กูทนไม่ไหวแล้ว ทานแล้วนะครับ พูดจบไอ้เซนก็จัดการก้มลงซุกไซที่ซอกคอของไอ้เปียวทันที เวรจริงๆ ทำไมมันถึงได้ไปเมาแล้วหือใส่ไอ้เปียวเนี่ย เฮ้ยช่วยกูด้วย ไอ้เปียวร้องโหยหวนเพื่อขอความช่วยเหลือ ผมกับคนอื่นๆที่ตั้งสติกันได้แล้ว จึงได้พากันไปแยกไอ้เซนออกมา โดยที่ผมเป็นคนไปกอดเอไวเซนจากทางด้านหลัง เฮ้ยเชี่ย ปล่อยกู ไอ้เซนร้องโวยวายแล้วดิ้นไปดิ้นมา ไม่ปล่อย มึงเป็นบ้าหรือไงถึงได้ไปหือใส่ไอ้เปียวแบบนั้นน่ะ ผมขึ้นเสียงใส่ด้วยความโมโหแล้วกอดเอไวเซนแน่นขึ้นไปอีก ก็เปียวทั้งน่ารักและเซ็กซี่ขนาดนี้ กูจะทนไหวได้ยังไงเล่า เปียวจ๋าเป็นของกูเถอะนะ แล้วไอ้เซนก็ยื่นมือทั้งสองข้างออกไป เพื่อจะไปกอดไอ้เปียวที่มันเห็นภาพหลอนว่าทั้งสวยและเซ็กซี่ ทั้งๆที่ความจริงแล้วไอ้เปียวมันไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่มันพูดเลยสักนิด พ่อมึงสิไอ้เชี่ยเซนแม่งเอ้ยดูดมาได้ยังไงคอกูเป็นรอยหมดแล้วมั้งเนี่ยสัตว์เอ้ย ไอ้เปียวโวยวายพร้อมกับใช้มือถูไปถูมาตรงคอที่มีรอยดูดอย่างชัดเจนถึงสองรอย ปรี๊ดสิ ปรี๊ด หึงสิครับรออะไรเล่า ไอ้เซน ถ้ามึงกินเหล้าแล้วอยากจะระบายมากนักแล้วก็ กูจะสนองให้มึงอย่างถึงใจเอง พูดจบผมก็จับไอ้เซนพลิกตัวแล้วก็อุ้มมันขึ้นพาดบ่า จากนั้นก็พามันเดินออกจากห้องไปเลย แน่นอนว่าผมไม่ลืมสั่งพวกเพื่อนของมันว่าห้ามโทรหรือว่ารบกวนผมเด็ดขาด ยกเว้นจะมีใครตาย ไอ้เชี่ยไป ปล่อยกูนะเว้ย ไอ้เซนมันร้องแหกปากโวยวายแบบนี้ไปตลอดทาง คนที่ผ่านไปผ่านมาก็มองมาที่ผมเป็นสายตาเดียว แต่ผมก็แก้ตัวไปว่าเพื่อนผมมันเมาจะอาละวาดก็เลยไม่มีใครติดใจสงสัยใดๆ จนกระทั่งมาถึงห้อง ผมก็จัดการล็อกประตูแล้วก็โยนไอ้เซนลงไปบนเตียง มันเลยนิ่วหน้าด้วยความเจ็บปวดก็จะเงยหน้าขึ้นมามองผมตาขวาง นี่มึงจะทำเชี่ยอะไรวะ ก็จะทำอย่างที่มึงทำกับไอ้เปียวยังไงล่ะ พูดจบผมก็จัดการถอดเสื้อที่ใส่อยู่ออกไปให้พ้นตัว แล้วก็กระโดดขึ้นคล่อมไอ้เซน จะบ้าเหรอไอ้เชี่ยไป ลุกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย ไอ้เซนโวยวายและใช้มือทุบตีมาที่แผ่นหลังของผม แต่ผมก็ไม่สนใจแถมยังก้มหน้าลงไปจะจูบปากของมันที่กำลังจะร้องด่าผมอีกต่างหาก มันเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ก่อนที่จะเม้มปากเอาไว้เพื่อไม่ให้ผมรุกล้ำเข้าไปข้างในได้ ผมจึงใช้มือบีบที่คางของมัน เพื่อให้ริมฝีปากของมันเผยออกมา ก่อนจะเริ่มรุกล้ำเข้าไปข้างใน และกวาดชิมความหวานจนทั่ว ก่อนที่จะมาสัมผัสกับลิ้นของมัน กูทนไม่ไหวแล้วว่ะเซน แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันโนเนียตุบตับตุบตับ แต่ยังไม่ได้จะพูดไงเดียก็แค่แบบว่าช่วยเฉยๆไม่ได้ <laughs> แหย่ประมาณนั้น ใช้คำว่าแหย่ซะงั้น <laughs> ไม่ได้แหย่มันแค่แบบว่าใช้มือ เอาเป็นว่าไปใช้มือให้แค่นั้นเนี่ย กูรักมึงนะ เป็นของกูนะเซน ผมพูดเสียงกระเส่าในขณะที่กำลังใช้ลิ้นเลียที่ซอกคอของมันอยู่ ตอนนี้ผมแทบจะทนไม่ไหวแล้ว อยากจะแหย่เข้าไปข้างใน ใจจะขาด เซน ได้ยินที่กูพูดไหม ผมถามไปอีกครั้งเมื่อเห็นว่ามันเงียบแล้วก็นิ่งไป ไม่นะ คงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหม ไอ้เซน ผมเงยหน้าเรียกขึ้นมาเสียงแข็ง แต่มันก็ยังคงนิ่งแถมยังหลับตาพริ้มไม่รับรู้เรื่องราวใดๆ และถึงแม้ว่าผมจะเขย่าตัวมันเท่าไหร่มันก็ไม่มีท่าทีว่าจะลืมตาขึ้นมาเลย เชี่ยแล้วไง ไอ้เซน มึงลืมตาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ มึงไปสบายแล้วจะปล่อยให้กูอารมณ์ค้างคนเดียวไม่ได้นะเว้ย เซน ไอ้เซน ไอ้เชี่ยเซน แม่งเอ้ย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 20 นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ NC ก็นิดนึงไปอ่านเอาเองครับ <laughs> เฮ้ย สรุปเซนชิ่งนะ <laughs> เซนชิ่งเฉยเลยนะ เขาอุตส่าห์ทำให้ก็พอตัวเองถึงฝั่งฝันแล้วก็ชิ่งเขาเฉยเลยนะ สรุปไปก็ค้างไปตามระเบียบนะทุกคน <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของคุณนักเขียน Sameejaejung ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์ได้กันเลยครับจากน้องพิกุลนะ กว่าจะได้ฟังตอนนี้ต้องรอจนกว่าวาตานาเบ้จะมาปิดไลฟ์ stream เกม 2 ชั่วโมง เล่นไปง่วงไปขอนอนก่อนไม่ลงไลฟ์คนก็รอ คิดว่าพูดเล่นเวลาผ่านไปเที่ยงคืนตื่นมางัวเงีย ถามได้ว่ายังมีคนรออยู่เหรอ แถมไล่เราไปนอน <laughs> ดีนะที่ไม่นอนกรนสรุปคือ 6 ชั่วโมงได้อะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้บ่นนะคะ แค่บ่นตัวเองว่าเปิดไลฟ์เอาไว้เพื่อ อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ ถ้าทำอีกก็จะลองแบบนี้อีก ดูซิใครจะท้อ บอกว่าไม่บ่นแต่ก็เหมือนบ่นนะเราอะ ก็มันง่วงมันไม่ไหวแล้วไงแบบว่าอยากทิ้งทุกอย่างเลยจังหวะนั้นนะแบบว่า <tsk> โอ้ไม่ไหวแล้วคือแบบต้องนอนแล้วอะ มันไม่ได้ เพราะมันหลับคาไลฟ์ไป 2-3 รอบแล้วจริงๆมันหลับคาไลฟ์แบบวูบอะอารมณ์แบบหลับในอะประมาณนั้นอะมันหลับในไป 2-3 รอบแล้วนะ แบบนั่งๆอยู่อ่านเม้นต์อยู่แล้วก็หลับไปเลยยังอ่านไม่จบเงี้ยอ่านเม้นต์ยังไม่จบก็หลับไปแล้ว <chuckles> จังหวะนั้นคือไม่ไหวแล้ว <chuckles> ถ้าขับรถอยู่ก็คือตายไปแล้ว จริงๆ ไปดูคอมเมนต์ที่2จากน้องสมหมายนะครับเอาเฮ้ยจูบซะท่านไปไม่เป็นเงือบอึ้งแดกไปเลยเซนแสบจริงนายแน่มาก แล้วดูตอนนี้ดิเป็นไงเล่า ไปเอาคืนนะไปเอาคืนพอไปเอาคืนปุ๊บ เซนก็เอาคืนอีกรอบหนึ่งโดยการ หนีหลับไปเฉยเลย <chuckles> ปล่อยเขาค้างนะไปดูคอมเมนต์ที่3ไว้จากน้องสโรชานะครับชอบค่ะความลงตัวของน้ำเสียงน้องเบ้ในเรื่องที่ผู้แต่งเขียนช่างจินตนาการเวลาเขียน ออกมาสนุกมากๆค่ะ อยู่แล้วนะคุณ Sameejaejung นี่คือแบบว่า ทั้ง NC ทั้งเนื้อเรื่องคือ เลิศไปดูคอมเมนต์ที่4กันจากน้องรันกอบแก็บนะครับหลับลึกจริงค่ะเบ้หมายถึงหลับลึกจริงหลับคาไลฟ์เลยตื่นขึ้นมาก็ก่อนจะเล่าอะไรนะตื่นขึ้นมาก่อนเล่าเรื่องผีจนจะไม่มีเรื่องให้เล่าคือจะให้เราตื่นมาเล่าเรื่องผีตอนเที่ยงคืนนะ หนีกันไปนอนหมดแล้วดิเหลือคนดูอยู่6คนเองมั้งตอนนั้นนะ ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยจากน้องธนกรนะเรื่องแกล้งคนฉลาดจังนะเซนหน้าตี ใช่ไหม แกล้งได้ทุกเวลาแบบว่าขนาดไม่รู้ตัวยังเหมือนแกล้งอ่ะเห็นป่ะดูตอนนี้ดิ <chuckles> คิดดูขนาดไม่รู้ตัวยังแกล้งได้อ่ะโคตรเก่งอ่ะคนอะไรวะใช่ไหมก็แบบว่าเขาอุตส่าห์แบบ ทำให้แบบว่า ยังจะพูดไงดีอะ พูดให้มันแบบว่า safe ที่สุด <chuckles> ก็คือเขาอุตส่าห์ช่วยให้ถึงฝั่งฝันนะแต่แบบว่า ตัวเองไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ยังแกล้งเขาได้ด้วยการหลับ <chuckles> จบเลยแกล้งกันไปแกล้งกันมานะคู่นี้นะน่ารักดีน่ารักดี ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววาตานาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จะไป
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง ไม่ต้องกด